มาเลยลูก
มามา มา มาจับปลา
เออจับปลาหวานแหเนาะพี่แบงค์มาหวานแหเอาไปกินครับ ครับ
บงจะลอง
<laughs> ลองดูครับ ดูดูถอยลูกถอย
เอาเลยนะครับ
เอาเลยครับจะหวานได้ไหมครับดูครับ โอ้กลางจาน
แต่ว่ามีปลาน้อยด้วยนะปล่อยให้เขานะส่วนปลาน้อยอ่ะ
ครับผม อืมอืมอืมสุพน้อยปล่อยเห็นไหมลูก เอาไปให้อานะครับ กินนะครับเอาไปให้อา
แต่ว่าได้แล้ว
แบ่งปันญาติพี่น้องครับ นี่มาแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะเพิ่งขอบคุณครับ ยังไม่ขึ้นมาเลยครับ
เอ้ยเอ้ยได้แล้ว
ดูครับ
ติดปลาทั้งนั้นเลย
โอ้เอายกเลยยกเลย
โอ้พี่น้องเอ้ยดูนะ ขึ้นมาพี่น้องเบิ่งครับ อุ้ย โอ
โอ้เต็มดู
้ของแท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 ้
ของแท้ของแท้ของแท้
ของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้ของแท้
มีโชคมีโชคมีโชค
ของแท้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 
โอ้โห
แท้ออกไปถอยอย่าจับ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 เบิ้ง
ของแท้ของแท้เอ็มปลาน้อยติดอยู่
ถอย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  ถอยถอยถอย
เอ็นเอ็นเอ็นปลาติดน้อยด้วยอ่ะปล่อยให้เขาอ่ะ
หวานครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวครับจบคลิปนี้ไว้ดีครับ
ปลาน้อยจ้า